สวัสดีครับเมีย Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาพูดไกด์เพิ่มพลังสายเติมน้อย2ล้าน5ถึง3ล้าน5มีอยู่ที่ประมาณ3ล้าน3นะ สามารถทำได้นะครับ ไม่ต้องเติมเยอะนะ แล้วก็เติมเงินไม่เข้าทำยังไงนะครับ อันนี้คนถามมาตู้ออกไปแล้วทำยังไงครับพี่หมีพวกตู้ limited อิฟิกกาเบียลแล้วก็เป็นส่วนชิงหลงถ้าออกไปแล้วทำยังไงใช่ไหมครับ อัปเดตหอตัวละครตั้งแต่1ตั้งแต่หอแรกเลย1ถึง100แล้วก็200หอ6ธาตุนะครับ เอาเรื่องอะไรก่อนดีอะ เอาตู้ limited ก่อนอะ ตู้ limited นะครับ ตอนนี้คือชิงหลงตอนนี้เหลืออีก10วันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดตอนแรกจะมีตู้งูตู้อีฟิกใช่ไหมแล้วก็ตู้กาเบียวตามมานะครับ วิธีการถ้าพลาดขึ้นมาก็ไม่มีทางเลือกเลยครับ อันนี้เอาพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยนะ ก็แค่จีบครับ อันนี้หลายคนก็น่าจะทราบอยู่แล้ว แต่หลายคนไม่ทราบก็ไม่เป็นไรครับ เอาค่ามิตรภาพเนี่ย เอาขนมให้มันเลเวล10ครับ เห็นแล้วเนี่ยมันจะปลดห้องสุดท้าย ซึ่งที่เราเล่นครั้งแรกเนี่ยมันจะได้เศษอยู่5ใช่ไหมแต่ว่าหลังจากที่เราผ่านเสร็จแล้วเนี่ยเราจะสามารถที่จะมากด rerun ได้เนี่ยทั้งหมดคือ3เศษ1 2 3แค่นี้ครับ3เศษหลักๆนะ ก็ ทำตามนี้แหละครับเนี่ยหมีทุกวันนี้หมีก็ทำชิงหลงอยู่เนี่ยเก็บเศษหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ไล่ทำไปเรื่อยๆก็สำหรับตัวไหนที่เพื่อนๆพลาดไปมันก็ต้องจีบครับแต่ ข้อแม้คือต้องมี1ตัวนะก็คือมีตัวละครที่ต้องการจีบ1ตัวนะครับแค่นั้นเองจบ มีวิธีไหนอีกครับพี่หมีครับโอ้โหถ้าอย่างนี้แล้วก็คงไม่มีทางเลือกคือต้องกินสไลด์ครับนี่มากินสไลด์ตรงนี้ครับนี่ ก็เนี่ยพยายามเนี่ย ค่าตามเงื่อนไขได้ครับสไลด์รวม60ตัวก็เอาตัวหลัก1ตัวแล้วก็มากินสไลด์แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ร้อน สไลด์หมีหมดเดี๋ยวต้องหาอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะขึ้นมาถ้าเกิดเรามีสไลด์แล้วก็สไลด์กินตรงนี้ครับแค่นี้จบแล้ว วิธีการสุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะไปเชื่อเพราะว่าพี่บีครับผมเก็บวันละ3เศษไม่ไหวก็คือเติมเงินเนี่ยตรงนี้เลยครับนี่เพื่อนๆก็กดเลือกเลยครับเนี่ยเลือกเศษได้เลยครับ เนี่ยเอาตัวไหนก็เลือกเลยครับถ้าเกิดตัวไหนที่ขาดเอาอย่างอีฟิกก็สามารถเก็บได้ก็เติมเขา85บาทมีถึงบอกไงว่าอย่าพลาดครับมีก็ย้ำไปแล้วตั้งแต่วันแรกแล้วอีฟิกต้องดาวลุงนะ นั่นแหละต้องดาวลุงนะครับถ้าไปตามใครแล้วพลาดขึ้นมาก็เจ็บอะเกมเนี้ยหมีบอกได้เลยนะ นั่นแหละเพื่อนๆก็เลือกเอาอีฟิกกาเบียวหรือว่าจะเป็นชิงหลงแต่ชิงหลงยังไม่ออกยังไม่ต้องนะก็เปิดไปตั้ง12-13วันมันน่าจะลุ้งอยู่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆพลาดอีฟิกไปอาจจะเป็นแบบ1ดาวแดง3ดาวแดง5ดาวแดงก็คงต้องจัดแบบนี้แหละครับก็บอกแล้วถ้าเจ็บ กดอย่างนี้วันละ85บาทเจ็บแน่นอนนะจัดว่าจุกแน่นอนก็จัดไปนะครับ ถ้ามัน85บาทได้1ตัวยังพอว่านะหรือไม่ก็แบบ30เศษแม่ง10เศษโอ้โหเสร็จเลยอะ850ต่อ1ตัวโอ้โหเฮ้ยไม่ถึงนี่หว่า6รอบอะเนาะโอ้ก็เยอะอยู่อะ400-500บาทอะประมาณนี้แหละครับ อ่ะจบไปในส่วนตัว limited ถ้าอีฟิกไม่ดาวลุงทำยังไงกาเบียลดาวไม่ลุงทำไงก็ต้องคงต้องแบบนี้แหละครับถ้าเกิดชิงหลงตอนนี้เพื่อนๆยังพลาดอีกใช่ไหมก็จบเลย ต่อไปเป็นส่วนเรื่องการเติมเงินไม่เข้าที่มีคนถามมาแล้วก็ในบอร์ดมีเห็นคนบ่นกันเยอะมากนะก็ไม่มีทางเลือกครับเข้าเพจมาเลยครับพิมพ์ เพจเขาชื่ออะไรนะ Dragon Traveler TH นะครับเดี๋ยวมีขึ้นชื่อเพจได้ดูแล้วก็ทางแอดมินไปโดยตรงเลยครับก็บอกไปเลยว่าผมเติมเงินมาแต่ว่าเพื่อนๆที่เติมเงินไม่เข้าต้องถ่ายรูปสลิปไปให้เขาดูด้วยนะถ่ายรูปภาพเติมเงินไม่เข้ามีไปได้เป็นสลิปได้จะดีมากเลยเพราะว่ามันเป็นการันตีว่าเรามีหลักฐานไงส่งไปเดี๋ยวเขาจัดการให้ครับ ก็จบไปส่วนเรื่องที่2นะครับ ต่อไปเรื่องที่3เอาเรื่องอะไรดีอ้าวไกด์เพิ่มพลังแล้วกันอ่ะไกด์เพิ่มพลังไม่มีอะไรมากมายเลยครับคือเพื่อนๆจะต้องดองเป็นอันนี้แหละข้อแตกต่างอย่างเช่นปีศาจ ประหลาดอยู่ไหนเห็นไหมก็คือเราจะต้องเปิดขวดม่วงถูกไหมครับ นี่กดเปิดขวดทองขวดม่วงขวดฟ้าเพราะนั้นแล้วเอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือมันก็จะมีวนเนี่ยแล้ววนต่อไปนี้มันจะวนลูปประมาณ3กิจกรรมใช่ไหมกิจกรรมแรกเริ่มมาคือปีศาจประหลาดอยู่ไหนอ่ะ1ต่อไปก็จะไปเปิดในส่วนแต่ต่อครับแล้วก็อันที่3สุดท้ายเลยก็คือเจ้ามังกรแค่นี้แหละ วิธีการดองก็คือให้เราดองของไปเรื่อยๆเลยครับกิจกรรมอะไรมาแล้วก็ไปเปิดอันนั้นแค่นั้นเองอ่ะอย่างตอนนี้ปีศาจประหลาดมาอยู่ไหนแล้วก็เปิดขวดม่วงพวกค้อนแล้วก็เจ้าเวทมนต์มังกรก็ควรดองไว้แค่นี้ครับจบแล้วเข้าใจแบบง่ายๆเลยแต่ว่าอันที่พลังต่างกันเพราะว่าบางคนเขาไม่ทราบไง แบบเริ่มมาก็เปิดแต่ทิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยเปิดเวทมนต์ทิ้งเปิด ขวดทิ้งซึ่งมันก็ไม่ตรงกิจกรรมพอเราเปิดไม่ตรงกิจกรรมมันก็ไม่ได้ของฟรีถูกไหมครับซึ่งของฟรีพวกนี้เราจะช่วยทำให้เราเก่งขึ้นเยอะอย่างเช่นใบ clover เห็นไหมซึ่งใบ clover เนี่ยเราเอาไปแลกของเนี่ยอย่างปีศาจดูเดือดไม่ได้ attack 20% โอ้เดี๋ยวดูของตัวหมีเลย หมีอัพไปเกือบสุดแล้วdamage มันขึ้นเยอะนะ
私の運命。
ไม่ใช่นี้ครับขออนุญาตกดสักนิดนึง
私の。
นี่แล้วบวก9เนี่ยครับไป 38% แล้วเนี่ยตอนนี้ก็เป็น 40% แล้วอันนี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะในการผ่านด่านนะครับ
私。
แล้วนอกจากนั้นก็คือเพื่อนๆจะต้องพยายามถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยมีก็แนะนำว่าถ้าคนที่ดองมีโอกาสไปเบิ้ล2กิจกรรมต่อ1ครั้งแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆเอาแค่1กิจก็ได้12ใบถ้าเกิดเพื่อนๆจบ2กิจได้ก็24ใบถูกไหม ก็อยู่ที่การดองนะครับดองมากดองน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราได้ใบ clover มาเราเอาไปแลกปีศาจดูเดือดมันก็เก่งกว่าถูกไหมวิธีการแรกก็คืออันนี้หมีบอกไปแล้วคือเอาฟักทองบวก attack 20ก่อนเสร็จแล้วเอามังกรดำบวกคีครับอันนี้เราเน้นโจมตีก่อนเพราะว่าถ้าเราโจมตีทีเดียวตายหมดเราก็ชนะเลยใช่ไหมแล้วค่อยมาเอา HP แล้วก็เอาสุดท้ายค่อยเอาหลบทำไมเอา HP เพราะว่าชิงหลงเนี่ยเห็นไหม มาคิด HP 20% หรือตัวละครเราหรือแทงมันทำให้ตายยากพอทำให้ตายยากเราก็เล่นง่ายขึ้นอ่ะแค่นี้ครับจบเรียบร้อย ไกด์ดันพลังของหมีจะไม่มีอะไรครับทุกวันด่านต้องตันครับนี่อันนี้คือหมีสามารถเล่นเข้าไปผ่านได้แต่เดี๋ยวหมีจะไปทำคอนเทนต์อีกคลิปหนึ่งอะสำหรับคนที่ไม่ผ่านมาพลังห่างประมาณ2ล้าน2ล้าน5ก็ผ่านครับ มันมีวิธีเล่นอยู่นะ อันดับแรกเลยก็คือดันพลังนะครับเพราะอย่างที่หมีบอกด่านต้องตันทุกวันเพราะว่าตรงซ้ายล่าง XP เราจะได้เยอะกว่าซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นข้อแตกต่างเลยดูเลเวลหมีก็ได้เห็นไหมหมีไป120กันหมดแล้วเนี่ยถ้าคนที่ด่านตันช้าเนี่ยหมียังเห็นเขาอยู่ที่70 80 90อยู่เลยก็มันจะทำให้เราเปลี่ยนคลาสช้ามันจะทำให้ค่าพลังช้าเห็นป่ะเพราะว่าคลาสสุดท้ายเราต้องใช้คือเลเวล120ถูกไหมครับเพราะนั้นแล้วเราควรจะต้องไปปลด120ก่อนหมดเลยทุก6ตัวละครมันจะทำให้เราเก่งเร็วแค่นั้นเองครับจบเรียบร้อย เดี๋ยวหมีพูดได้เท่าที่หมีรู้เลยนะอัพดาวลุงครับ1อ่ะใส่อุปกรณ์ทองอ่ะ6ใส่6ตัวละครแล้วก็ใส่6ตัวแค่นี้พลังก็พุ่งเยอะแล้วครับ1ดาวลุงนะครับเปลี่ยนคลาสนี่มีผลมากเลยนะในการอัพลิขิตนะครับเพราะว่าเห็นไหมเราจะได้โจมตีเลือดเนี่ยจะมีขั้นต้นขั้นกลางซึ่งตรงนี้จะได้ stat เยอะมากครับแล้วก็อย่าลืมไปปลดคลาสสุดท้ายของตัวละครที่เราต้องเล่นย้ำว่าต้องเล่นนะเอาตัวที่แบกก่อนหลังหักอีกฟิกอย่างเงี้ย1ต่อไปชิงหลงอย่างเงี้ยแล้วก็นางเอกแมวตัวละครที่เราสามารถเป็น1ดาวลุงได้โดยที่เราไม่ต้องเติมเยอะครับคือดีแค่นั้นเอง เห็นไหมสังเกตดูเห็นไหมหมีจะเน้นก็คือเอาอีกฟิกเต็มก่อนอะ ถ้าเกิดอีกฟิกเต็มเมื่อไหร่ก็สบายเลยครับเนี่ยอีกฟิกเพราะว่ายิงทีเดียวก็คือจบเลยใช่ไหมอย่างมากวน2ทีตายหมดก็คืออีกทีมหนึ่งก็สบายใจแล้วเราก็ทำอีกทีมหนึ่งแน่นๆแค่นี้ครับระดับความสำคัญของหมีก็คือทำธนูก่อนต่อไปก็อาจจะเป็นสายค้อนเพราะว่ามันได้ทั้งชิงหลงทั้งนางเอกไงแบก2ทีมเสร็จแล้วก็คงจะไปนักฆ่าแล้วก็ไปแทงแค่นี้ครับจบแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดจะเลือกอีกก็คงไปซับแล้วก็นักเวทมันเบาอ่ะแต่นักเวทมันจะทั้งซับทั้ง damage เลยไงมันออกแนวเหมือนแบบแนวเป็ดอ่ะคือแบบมันไม่เก่งสักทางแต่ทำได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปการอัพค่าพลังก็คืออัพมังกรนะครับ มังกรนี่มีอัพแยกนะโอ้นี่มีไม่ได้กดเลยด้วยว่าใบไม้ต้อง1,800ขออภัยนะครับขออนุญาตอัพพลังสักนิดนึง คือมังกรอ่ะเราเน้นตัวไหนสายไหนเราก็เน้นตัวนั้นไปใช่ป่ะ คือของหมีอ่ะหมีเน้นอ่ะหมีจะอัพมังกรเฉลี่ยหมดเลยนะเพราะว่าเราจะต้องไปปลดฟังก์ชันครับเราต้องไปปลดดาวมังกรเยอะถ้าเกิดเราปลดดาวมังกรเยอะเนี่ยเราก็จะสามารถอัพตรงซ้ายบนได้เห็นไหมนี่เห็นไหมเขาบอกว่าต้องการมังกร26ดาว ซึ่งจริงๆแต้มตรงเนี้ยหมีมีพอแต่ว่าหมีอัพไม่ได้เพราะมันติดดาวไงมังกร26ดาวก็คือรวมทุกตัวเลยครับเนี่ยนับดาวเลย5 4 4 4ให้เกิน26แค่นั้นเอง เอาขั้น5แล้วว่าปิง ถ้าเกิดเพื่อนๆเน้นตัวไหนอย่างหมีเน้นมังกรไฟหมีก็อาจจะไปซื้อเศษมังกรไฟเยอะกว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะให้มันกลายเป็นเปลี่ยนร่างไวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอ้นี่หมีไม่ได้แลกเลยดีกว่า เย้เปลี่ยนแล้วเห็นนะพอเราเปลี่ยนแล้วเสร็จแล้วเราต้องไปหาหินตรงนี้6ก้อนครับซึ่งมันใช้เยอะมากนะ บางคนอาจจะแบบ เอาหินไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยแลกอย่างอื่นไปอ่ะเดี๋ยวพอถึงเวลาใช้อ่ะมันใช้เยอะเห็นไหมมันใช้ทั้งหมด6ก้อนนะครับเนี่ยดูได้เลย เอ้ย มันตะกี้มันแลก5เลยเหรอ หรือว่าแลกเศษวะ โอ้ยอย่างงี้ก็ครบเลยดิ โอเคครับ ได้แล้ว เนี่ยเราก็แลกหินครับ งับ เอ๊ะ ตะกี้หมีมีหินอีกกล่องหนึ่งใช่ไหม อ่ะ แลกไปก่อนจะได้ไม่เปลืองครับ งับ กลายเป็นเกมอนแล้ว อ๋อ มันได้เป็นเศษนี่หว่าอันเนี้ย โอ้โห ถ้างั้นเดี๋ยวหมีก็เก็บไปก่อนครับ ไม่เป็นไร อ๋อ นั่นแหละ เราก็ควรจะต้องอัพครับ อัพดาวมังกรนะ เนี่ย ขาดอีก2เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ประมูลเอาก็ได้ครับ มันประมูลทุกวันอยู่แล้ว หรือว่าแลกกิจเอาก็ได้ อ่ะ เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆก็พยายามอัพขั้นมังกรไป แล้วก็ไปปลดดาวตรงนี้ให้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะอัพขั้นตรงนี้ได้ จะได้ค่าพลังเยอะกว่า บางคนไม่ปลดเยอะนะ บางคนยังทุกวันนี้ยังเน้นตัวเดียวก็มี มันก็ทำให้ค่าพลังช้านะครับ ต่อไปเป็นส่วนอาวุธเทพ อาวุธเทพจำเป็นจะต้องปลดทุกอันก่อน มาถึงจะสามารถ เนี่ย อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม เราก็ต้องปลด3อันข้างล่างก่อน เราถึงจะสามารถปลดข้างบนได้ ซึ่งแน่นอนว่าทุกอันจำเป็นครับ ที่จะต้องปลด อย่างอันนี้หมีก็ขาด เหมือนรู้สึกว่าอันนี้มันต้องเติมหรือเปล่าไม่รู้นะ มันขึ้นมาให้เติมอะ แต่หมีไม่ได้เติมนะ เนี่ย แล้วเราก็จะต้องปลดไอ้ให้ครบครับ ตามอีเวนท์ที่มันขึ้น บางอีเวนต์ก็จะขึ้นอย่างหอก ลองกินรุ่นเนี้ย อันนี้หมีก็ไม่ครบนะ เพราะว่าหมีก็ไม่ได้ใส่เติมนะครับ ประมาณนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเราปลดเยอะเนี่ย เราสามารถที่จะเอาหินรูนไปใส่ตรงนี้ครับ สร้างได้เห็นไหม เนี่ย พอสร้างเสร็จเนี่ย สร้างหินนะครับ นี่สร้างอัญเชิญหินรูนตรงนี้เห็นไหมแต่เนื่องจากว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะต้องใส่หลายอันใช่ไหมเนี่ยอย่างของหมีเนี่ยตอนนี้หมีใส่อยู่18เห็นไหมหมีจะต้องปลดซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดสมมติหมีไปกดเห็นไหมมันบอกว่าเราจะต้องปลดรูนทั้งหมด20ช่องหมีก็ต้องไปปลดเนี่ยเอาตรงนี้ให้ได้อีกสักช่องหนึ่งเพื่อเอามาปลดแค่นั้นเองครับไอ้ตรงนี้ก็ได้ค่าพลังเยอะ แต่ว่าตรงนี้อาจจะทำยากนิดนึงนะมันใช้โชคด้วยบางอันเราเปิดแล้วซ้ำแต่อันเดียวมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมอ่ะต่อไปเป็นส่วนการอัพเลเวลแน่นอนครับนี่คือความแตกต่างกันว่าเนี่ยถ้าตอนนี้หมีปลด120หมดแล้วหมีก็ไป121แล้ว พอเราไป121เนี่ยข้อดีก็คืออะไรครับเราสามารถที่จะไปตรงนี้ได้เนี่ยไปขั้นต่อไปได้ครับเนี่ยถ้าเรา121เห็นไหมเนี่ยขั้น10นี่ขั้น11ตรงนี้ก็ได้เพชรด้วยเห็นไหมครับแล้วก็อนาคตเนี่ย มันจะต้องใช้ หนังสือสีทองด้วยแต่ว่าในช่วงตอนนี้มันจะใช้แค่ม่วงกับม่วง เราก็อาจจะเอาแค่ด่าน9พอเราพยายามปลดให้ตัวเราต้องการก่อนพอเราไปปลดเสร็จแบบมันบอกว่า request ของทองเราก็ค่อยไปหาของทองอะไรประมาณนั้นครับ แล้วแน่นอนลิขิตอันนี้หมีก็บอกไปแล้วเน้นตัวไหนก็เน้นนักธนูก่อนอ่ะแล้วก็เป็นในส่วนนักฆ่านักรบแล้วก็กาดครับแล้วก็ healer แล้วก็นักเวทถ้าเป็นหมีเล่นนะก็ตามนี้จัดลำดับความสำคัญตามนี้เพราะว่าอย่างบางตัวอย่างอีฟิกอย่างเงี้ยเราอัพไปอัพคุ้มไงถูกไหมเพราะว่ามันแบกทีมหนึ่งให้เราได้เลยถูกไหมอ่ะเสร็จแล้วเราก็ค่อยเป็นอัพทีมอื่นมันก็จะได้แบบช่วยกันแบกทีมประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกไหมไม่มีแล้วหลักๆก็มีแค่นี้แหละครับค่าตอบสนองเนี่ย มีอีกอันนึงแต่ว่ามันเป็นส่วนเล็กน้อยแต่ขออนุญาตพูดนิดนึงนะครับก็คืออันนี้เลยเห็นไหม เนี่ยค่ามิตรภาพเราใส่ไปได้ค่า status เพิ่มนะสำหรับคนไม่รู้เนี่ยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้แต่จะมีพวกเทพเวลาเราจีบอะมันต้อง 100% ไม่งั้นมันจะไม่ได้เศษครบ100ครับ มันจะไม่ได้เศษ 100% อย่างเช่นเรากดกวาดล้างอย่างเงี้ยเนี่ยยกตัวอย่างเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ยกดไปอาจจะไม่ได้เห็นไหมครับเขาบอกว่าเห็นไหมเราจะต้องมีค่ามิตรภาพถึง20เราถึงจะได้ตรงนี้เศษ 100% เลยบางทีมีไปกด2ทีบางทีหมีไม่ได้เลยก็มีนะส่วนใหญ่จะเป็นกด2ทีได้1อะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเศษเราจะห่างกับคนเยอะมากเพราะนั้นในส่วนนี้ก็คืออย่าลืมครับไป เอาของหวานบูชาเทพให้20แค่นั้นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มาก็เอา status ก็เนี่ยให้อีกฟิกไปเลยก็ได้ครับยังไงก็ตัวแบกหลังหักอยู่แล้วเพราะว่าเวลามันอัพมันได้ status เยอะนะเดี๋ยวอัพให้ดูนะครับ มันก็ไม่ได้เยอะมากโอ้โหหมีไม่ว่าหมีไม่พอแน่เลย28อัน งั้นเดี๋ยวหมีเก็บเห็นนะ โจมตีขึ้นนะครับ25แต่มันก็คือบวกไงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมากเห็นนะมันก็บวกค่าพลังลบด้วยนะครับประมาณนี้ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้แหละไม่น่าจะมีอะไรแล้ว โอเคนะครับจบไปในส่วนไกด์เพิ่มพลัง 2,500,000 ถึง 3,500,000 นะอันนี้หมีพูดแบบเคลียร์มากเลยหลักๆมันจะเป็นความแตกต่างคือการดองอีเวนต์แล้วก็การเปิดตัวถ้าเกิดคนที่รู้ว่าเกมนี้มันต้องเล่นยังไงเขาก็ควรจะ1ดาวลงอีฟิกก่อนเพราะมันแบกถูกไหม ถ้าอย่างบางคนไม่รู้เขาก็อาจจะเปิดอีฟิกแค่แบบ7-8ตัว9ตัวทีนี้ปัญหาคือกลายเป็นดาวแดงเพราะตู้ออกไปเปิดไม่ได้ทีนี้มันก็ไม่ผ่านด่านอีฟิกมันก็เบาประมาณนี้นะครับ แล้วก็จุดต่อข้อต่างๆข้อนึงก็คือการผ่านด่านขวาล่างเห็นป่ะอันนี้จำเป็นต้องผ่านทุกวันนะ ผ่านให้มันตันให้หมดเท่าที่มันขึ้นอ่ะ แล้วก็ห่อพยายามไปไกลที่สุดเพราะว่าได้ของได้อะไรเยอะครับ อ่ะจบไปในส่วนการอัพค่าพลังนะครับสุดท้ายแล้วก็คืออะไรนะลงหอโอเค หมีให้ทีมหมีไปเลยนะเผื่อใครเล่นก็เล่นได้ผ่านหมดไม่ติดอะไร อันนี้เวลาก่อนลงก็ดูครับมันมีตัวตุ๋ยหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ลงไปเลยยังไงก็ผ่านครับ 100% ตอนนี้หมียังไม่ได้กด อ่ะหออันที่2เลยหมีไล่ไปเลยนะเผื่อใครจะปั้นตัวแบบหมีก็ได้เพราะว่ามันเล่นได้คุกคอนเทนต์เลยอ่ะเนี่ยอย่างแม่เสือสาวจริงๆนี่มันลงได้หลายอันมากนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ลงไปตุ๋ย โอ้นี่ตุ๋ยไม่ได้เลยแม่งติดแท้งหมดเลยอ่ะนี่มานี่ได้อ่ะจบไปส่วนตัวที่2นะครับ หอ2อันนี้หอฟ้านะครับ หอฟ้าหมีตามนี้เลยให้มันอาจจะเป็นต้องปั้นอาจจะเป็นต้องปั้นเพราะว่ามันแบกเป็นตัวแท้งของ2หอเลยนะ เพราะเพื่อนๆก็ปั้นไว้ดีกว่าครับเดี๋ยวเราก็ดูตัวตุ๋ยไม่มีก็วางแค่นั้นเอง น้องแมวก็ช่วยถ้าด่านไหนมีน้องแมวอีฟิกมันผ่านอยู่แล้วไงปัญหามันคือหอหลังมากกว่า จะเป็นในส่วนหอมืดหอเขียวกับหอมืดอะมีว่าตึง อ่ะอันนี้หอที่4นะครับเนี่ยสบายสบายเห็นไหม อันนี้หมีปั้นจอมูการมานะเพราะว่ามันแบกหอมืดได้แล้วก็เป็นตัวตุ๋ยหอแสงด้วยนะครับแต่บางคนจะปั้นลานสล็อตก็ได้เนี่ยลานสล็อตก็ได้ เพราะว่ามันปั้นง่ายกว่าเยอะ อ่ะอันนี้หอเขียวนะครับ หอเขียวหมีก็เอามิโนทอแบกเนี่ยแหละเอามันเนื่องจากว่าตอนนี้มีชิงหลงแล้วมันเลยง่ายแล้วไงแล้วก็เอางูมาฉีดนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมีใส่ของงูก่อนมีน่าจะเผลอถอดไป
お前も焼かれたいか？
แต่มันจะมีเทคนิคผ่านอยู่ มันจะมีเทคนิคผ่านอยู่มั้งครับ อ๋อหมีเอาของแวนถอดมาใส่ เดี๋ยวหมีพูดหอให้เสร็จก่อน อันนี้ตามนี้หอเขียวตามนี้นะยังไงก็ผ่านครับเล่นยังไงก็ผ่านตอนนี้แต่ว่าพลังมันลดลงมานิดนึงพอดีหมีไปถอดของมาเนี่ยบางตัวก็อาจจะไม่ได้ใส่นะครับ ตัวฮิวหอเขียวใช้ออกง่ายดี แต่ว่าบางคนก็เอา combo ไอ้นี่ก็ได้นะอาดูบิสบวกคีโอพัตตา ก็ได้นะแต่หมีไม่ได้ปั้นไงหมีก็เอาชิงหลงบวกวัวเนี่ยแหละมันก็สับตายหมดแล้วก็เมซูซ่าฉีดแช่หินแค่นี้ก็ตายแล้วแล้วก็หมัดเมาก็ไปตุ๋ยตัวข้างหลังครับแค่นี้จบแล้วประมาณนี้อ่ะ ต่อไปเป็นในส่วนหอมืดนะครับสุดท้ายแล้วหอนี้น่าจะยากสุดแล้วเพราะว่าตัวละครเก่งไม่ค่อยมีนะเนี่ยก็บอกแล้วไฮมันก็ยังเป็นตัวแบกเป็นแทงที่ดีอยู่ดีครับแบกไฮมันแบก2ธาตุเลยนะ ทั้งแสงนะแล้วก็มืดอ่ะโอเคครับก็อย่าลืมปั้นนะครับโพไซดอนอย่างน้อยก็มาปั้นก็มาไฟกับมืดได้แน่นอนนะครับแล้วก็แวนเฮลซิงหมีก็แบกได้ทั้ง หอเขียวแล้วก็หอมืดนะครับ จอมุงการจริงๆแล้วมันอาจจะมีตัวตุ๋ยที่ดีกว่าเนี่ยอย่างเช่นปั้นแอร์ตัวนี้ก็ดีอยู่ครับเนี่ยมันปั้นน่าจะปั้นง่ายกว่าพอดีหมีออก2ตัวก็เลยปั้นจอมุนการแรงมากนะเวลาตุ๋ยอะเวลาใช้ skill อะหมีเห็นทีเดียวตายทุกรอบอะแล้วเวลานางฆ่าใครเสร็จนางจะได้ไอ้นี่ครับ buff ทำให้ตัวเองตีแรงขึ้น ต่อไปส่วนอาร์เทมิสนี่เราก็ปั้นอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่าใช้ลงสไลด์ใช้ลงได้แทบทุกโหมดนะครับก็ปั้นไปแค่นั้นเองก็เล่นอยู่ก็ผ่านนะไม่มีปัญหาอะไรแต่อย่างใดนะครับมันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งสมมติเพื่อนๆไม่ผ่านหอใช่ป่ะอย่างเช่นเพื่อนๆติดหอเมื่อพี่หมีครับผมเล่นไม่ไหวเลยโอ้ผมเล่นไม่ไหวเลยเพื่อนๆก็จำตัวไว้ก่อนมี6ตัวนี้ใช่ไหมเพื่อนๆทำไงต่อครับ ไปเอาของตัวหลักของเรามาใส่ครับเนี่ยอย่างเช่นก็ถอดของอีฟิก <coughs> ถอดของอีฟิกเห็นไหมครับของซิกฟิกของตัวน้องแมวเพราะว่ามันเป็นของที่ดีสุดของเราใช่ไหมไปใส่6ตัวนั้นแค่นั้นเองแต่ว่าเวลาถอดเสร็จก็อย่าลืมจำด้วยนะ <laughs> มีก็เป็นบ่อยเวลาถอดเสร็จเอาไปใส่เวลาถอดออกมาเอาไปใส่ตัวเก่าของไม่เหมือนเดิมทุกทีก็ต้องพยายามจำของนิดนึงนะครับบอกว่าระบบเกมมันจะมี save ระบบนะอ่ะโอเคจบเรียบร้อยนะครับ การอัปเดตหอตั้งแต่0ถึง100ถึง200เลย6ธาตุนะครับปั่นตามผ่านแน่นอนเพราะว่ามีก็ผ่านทุกด่านไม่ติดอะไรนะครับ ตู้ limited ออกไปอีฟิกกาเบรียลชิงหลงทำยังไงครับพี่หมีตามนี้เลยแล้วก็เติมเงินไม่เข้าหน้าเพจเลยครับทักเขาไปบอกเขาเลยแล้วก็ไกด์เพิ่มพลังสายฟรีสายเติมน้อย2 ล้าน 5 3 ล้าน 5อย่างที่บอกมันจุดเนี้ยเกมเนี้ยมันพลังมันต่างก็คือคนที่จบด่านทุกวันพลังมันจะห่างกว่าอยู่แล้ว แล้วก็คนที่ดองของเป็นดองเป็นก็คือลงกิจกรรมเป็นไม่ได้แบบไปเปิดของเล่นก่อนกิจกรรมไม่งั้นมันก็ไม่ได้อะไรเลยถูกไหมครับประมาณนี้แล้วก็อีกข้อนึงข้อที่3ที่สำคัญมากคือการเปิดตัวละครต้องเป็น
お前も焼かれたいか。
คือตอนนี้เอาแบบพูดจริงๆนะเข้าไปดูคนเล่นน่ะถ้าทุกวันนี้อีกฟิกยังไม่ดาวลุงแปลว่าคนนั้นยังเล่นไม่เป็นครับแปลว่าเขาไม่รู้ไงแค่นั้นเองถ้าคนเป็นยังไงอีฟิกก็ต้อง1ดาวลุงแล้วเพราะมันตัวแบกใช่ไหมหมีก็เคยบอกแต่วันแรกแล้วบอกให้เปิด18ตัวบางคนก็เชื่อหมีบ้างไม่เชื่อหมีบ้างก็หมีก็เคยบอกแล้วไม่จำเป็นเลยต้องไปดองเพชรทำไมตั้งแต่แรกเราทำตัวเราให้เก่งก่อนแล้วพอตัวละครจะมาเราค่อยดองก็ได้ยังหมีดองประมาณ5วันสุดท้ายก่อนเข้าอย่างเงี้ยหมีก็มีเพชรอยู่ 50,000 มันก็เปิดได้เพราะว่าไงมันก็ทันอีก14วันถูกไหมถ้าเกิดสมมติเราไปดองแต่วันแรกเนี่ยสิ่งเกิดขึ้นก็คือ ID เราจะไม่โตครับแล้วมันก็จะทำให้ช้ามันก็ไปไหนทำอะไรยากไปหมดประมาณนี้แหละครับ สมมุตินะ ID ช้ามันคืออะไรก็อ่ะสมมุติบางคนไม่ผ่านด่านใช่ไหมเนี่ย สมมุตินะ XP ตรงเนี้ยเขาอาจจะประมาณ700ต่อ1นาทีใช่ไหมในขณะที่มี 1028 ถ้าเกิดต่างกัน1เดือนเนี่ย XP level จะต่างกันมากครับประมาณนี้อ่ะโอเคมีพูดเคลียร์เรียบร้อยเผื่อใครอยากทำการอะไรก็มีใต้คอมเมนต์บอกได้นะครับ